ปิดท้ายกันที่นักแสดงหนุ่มเดี่ยวสุริยนต์นะคะ ที่ก็ได้เอ่ยปากยอมรับผ่านสื่อเลยแหละค่ะว่าเขาก็รู้สึกเขินสุดๆเลยนะคะ เวลาที่แฟนๆเนี่ยแห่เข้าไปคอมเมนต์แซวนะคะว่าหุ่นของเขาเนี่ยสุดแซ่บค่ะ พร้อมกับเผยถึงแพลนวิวาห์กับแฟนสาวนอกวงการให้เราได้ฟังอีกด้วยละค่ะ ทำเอาแฟนๆ ต้องกรี๊ดกราดอย่างหนักนะคะ หลังจากที่นักแสดงหนุ่มเดี่ยวสุริยนต์ลงคลิปขณะที่ใส่ชุดว่ายน้ำพร้อมกับสาธิตการออกกำลังกายค่ะ แต่แทนที่แฟนๆ เนี่ยจะไปโฟกัสที่การออกกำลังกายนะคะดันไปโฟกัสที่หุ่นแซ่บๆแทนค่ะ พร้อมกับเข้าไปคอมเมนต์ใน IG อย่างหนักเลยนะคะ งานนี้เจ้าตัวก็เลยบอกเลยค่ะว่ารู้สึกเขินนะ เวลาที่ถูกคนเข้ามาแซวแต่ถ้าหากแฟนๆ ชอบเนี่ยก็ยินดีจะลงให้ดูอยู่เรื่อยๆค่ะ ทั้งนี้ก็ถือโอกาสอัปเดตความรักกับแฟนสาวนอกวงการนะคะ ที่ก็คบหามานานกว่า 5 ปี ว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีกันสักที ซึ่งเจ้าตัวก็บอกเลยค่ะว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ แต่ก็ได้มีการพูดคุยกันแล้ว แล้วก็คงจะอีก 3 ปีถึงจะได้แต่ง ตอนนี้ก็ขอให้การเงินมั่นคงก่อนค่ะ
อันนี้เราก็เขินด้วยนะ <laughs> มีความเขินแต่ก็ยังดีใจตรงที่ว่าน้องๆเขาติดตามเรามาใช่ไหมติดตามมาตลอดแล้วก็ตอนนี้เราเหมือนว่าอายุเยอะขึ้นเราก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นแต่ว่ายังอยู่ในจุดที่น้องๆมองว่าโอเคอยู่พอมันทำลงไปแล้วแล้วมีแฟนๆแบบชอบว่าพี่เดี๋ยวหนูทำตามได้ไหมท่านี้ผู้หญิงทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าน้องๆผู้ชายเข้ามาผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีครับแต่งงานตอนนี้ยังครับ <laughs> แต่ว่ามีคุยเรื่องอนาคตเอาไว้พอสมควรที่ผมวางไว้คร่าวๆนะฮะเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินด้วยหลายๆอย่างด้วยครับที่พร้อมเลยน่าจะมี 2-3 ปี